มาพี่น้อง เปิดภาพมาก็เห็นตั้งแต่อยู่ กับเฮ็ดกับข้าวเลยจ้า มื้อนี้ยายก็สิเฮ็ดกับข้าวคือเก่า มื้อนี้ยายโขลก พริกไทย กระเทียม รากผักชีโขลกใส่กัน ยาย ยายโขลกกระเทียมกับพริกไทยใส่กันแล้ว เอา รากผักชีลงพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนแต่เช้าเหี่ยแตกเหี่ยแตนพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก่อนก็สิอาบน้ำ ฮ้อนคักเฮ็ดกับข้าวแล้วก่อนพี่น้อง ต้องเอากับข้าวมาก่อน ก่อนสิเฮ็ดแนวอื่นจ้า ยายก็หยิบเกลือใส่จักหน่อย บ่ให้พริกไทยเพิ่นเต้นกระเดกระดอน ฮ้อนคักฮ้อนคักพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ สิบเจ็ด ยายกำลังต้มหม้อหมาอยู่ ต้มข้าวให้หมาพี่น้อง ยายก็หั่นหมูเรียบร้อยใส่ถุงไว้ เดี๋ยวยายเอาเครื่องปรุงก่อน เอาใส่กระต่าน้อยมาพี่น้องมันอยู่ <laughs> ไกลกันจักสิบก้าวนี่หม้อง หม้องเตาแก๊สกับมัน ยายมาเฮ็ดที่เตาถ่านยายก็สิเอา หมักหมูก่อน เอารสดีใส่จักหน่อย ใส่เกลือจักหน่อย หมักใส่ถุงโลดพี่น้องจ๋า ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งยายก็สิเอาไว้ถ้ารวน ส่วนนี้ยายก็สิเอา เครื่องใส่ หมักจ้า หมักเข้าไปเลย ถูมือบ่ได้หรอกเนาะพี่น้องเนาะ เอามือไปเลย ใส่แต่รสดีใส่ไปแห้งแล้วล่ะ ใส่แล้ว ใส่เพราะมันเนื้อมีรสนั่นซื่อเราจั่งปรุงเอาไหมพี่น้องจ๋า หมักพอให้เพิ่นเข้ากระเทียมพริกไทย รากผักชีซื่อๆ เดี๋ยวยายก็สิเอาไปรวน มื้อนี้ว่าสิต้มจืดล่ะพี่น้อง อืม หมักแล้วแล้ว หมักเสร็จแล้ว ยายก็สิตัก กระเทียมลงหม้อไปเลย พริกไทยรากผักชี ใส่น้ำมันนิดหน่อย รวนแล้ว ส่วนที่เหลืออยู่ครกยายก็สิเอาน้ำ ใส่ล้างครกจ้า ล้างสากพร้อมเรียบร้อย ล้างครกลงหม้อไว้เติมน้ำ สุกไปหม้อมา หันมาทางนี้ เอ้ย หันมาทางนี้ หม้อมาฟดบุบบุบอยู่พี่น้องจ้า ใส่ละทัพพี มื้อนี้ใส่ผักบุ้งมื้อนี้ พอแล้วสุกแล้วสุกแล้ว ยายก็สิเอาฟืนใส่คือเก่า ถ่านเพิ่นบ่ทันใจเดะ เดี๋ยวหาแนวตั้งเตาตั้ง กล้องก่อนพี่น้องจ้า ยายโจมก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้า มื้อนี้แดดกำลัง แดดบ่ค่อยนั่นปานใด บ่ค่อยมีแดดปานใด เอาเดี๋ยวยายเฮ็ดกับข้าวก่อนเด้อจ้าพี่น้อง